หลังจากงาน Computex นะครับ NVIDIA ออกมาให้ข่าวอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้กำลังเตรียมตัวที่จะผลิต CPU ที่เป็น AI สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ PC นะครับ โดยที่จะมาพร้อมกับแกน ARM Cortex และจะใช้งานอยู่บนสถาปัตยกรรม GPU Blackwell ตอนที่คุณเจนเซ่นหวงทำ Keynote ในงาน Computex นะครับที่ผ่านมา คือไม่ได้พูดเรื่องชิปที่เป็นสำหรับ PC เลย ขณะที่ก่อนหน้านั้นมีข่าวลือมาใช่ไหมครับ ผมก็เฝ้ารอ กลายเป็นว่าแกไปพูดเรื่องชิปที่เป็น Grace ซึ่งเป็นชิปสำหรับเซิร์ฟเวอร์ เอาไปรันพวก Data Center นะครับ แล้วก็พูดเรื่องอื่นหมดเลย พูดเรื่อง AI ก็ไปพูดเรื่อง CUDA Core กับพวก Rack Server ที่เอาไว้รัน Training AI โดยเฉพาะอะไรเงี้ย คือเหมือนกับ NVIDIA เนี่ยตั้งใจจะทำมาหากินกับคนที่รัน AI ระบบใหญ่ๆ อย่าง OpenAI Google Microsoft นะฮะและบริษัทอื่นๆ ที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ เหมือนจะไม่ได้ทำเพราะว่าไม่ได้พูดถึงฝั่ง PC เลย ในขณะที่ในงาน Computex นี่ โอ้โห Microsoft ก็เปิดแพลตฟอร์ม Copilot Plus Intel ก็มาพร้อมกับ Lunar Lake Series 200 Ryzen AMD ก็มาเป็น Ryzen AI Series 300 ทุกคนไป AI หมดเลย ในขณะที่ NVIDIA เงียบกริบ หลายคนก็งงว่า เอ๊ะ จบ Keynote แล้วเนี่ย แสดงว่า NVIDIA จะไม่กระโดดลงมาเล่นงานนี้นะครับ หรือเผลอๆ อาจจะไปทำมาหากินในระดับเซิร์ฟเวอร์อย่างเดียว ผลปรากฏว่าหลังจากงานครับ หลังจากงานเนี่ย มีการพูดคุยกันกับนักข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจบอกว่าทุกวันนี้นะครับ การแข่งขันเรื่องชิปบน Windows เนี่ยนะฮะ ฝั่ง ARM เนี่ยมีแค่ผู้เล่นอยู่คนเดียว นั่นก็คือ Qualcomm นั่นเองกับ Snapdragon Elite X ใช่ไหมฮะ ในงานก็เห็น Snapdragon Elite X ตัวเดียวที่เป็น ARM ที่เหลือเป็น x86 หมดทั้ง Intel แล้วก็ AMD นะครับ มีข้อมูลหนึ่งที่ The Register เขียนเอาไว้ในบทความนี้นะครับ เขาบอกว่า Qualcomm ตอนนี้เป็นผู้ผลิตชิปหลักที่ขับเคลื่อนระบบ Windows ที่ใช้ ARM ให้กับ Microsoft นะครับ อยู่ในรุ่น Surface Laptop และ Tablet Pro รุ่นใหม่นะฮะซึ่งจะมีถึง 20 รุ่นด้วยกัน เตรียมที่กำลังจะเปิดตัว ข้อความหลังจากนั้นคือ ข้อตกลงผูกขาดระหว่าง Redmond กับผู้ผลิตชิป นั่นก็คือ Qualcomm นั่นเอง จะหมดอายุในปีนี้ฮ่าอันนี้คือเรื่องที่เราเพิ่งรู้เลย แสดงว่าทุกวันนี้ที่มีคนทำชิป ARM อยู่บน Windows อยู่แค่เจ้าเดียวก็คือ Qualcomm มีการทำสัญญาไว้แล้วว่าจะผูกขาดให้เพียงเจ้าเดียว เลยทำให้ไม่มีคนอื่นเข้ามาร่วมเลย ใช่ไหมครับ งงไหมครับว่า MediaTek ก็ทำชิป ARM ทำไม MediaTek ไม่มาร่วมด้วยทำไมเหมือนอยู่ไกลอยู่ฝั่งมือถืออย่างเดียว NVIDIA ก็ทำชิป ARM ได้ทำไม NVIDIA ถึงไม่มาร่วมด้วยทำไมเงียบงันไป มาจากสาเหตุนี้นี่เองนั่นก็คือ Qualcomm ทำสัญญากับ Microsoft ไว้ แล้วสัญญากำลังจะหมดปีนี้ แสดงว่าอะไรปีหน้า 2025 ก็จะเกิดศึกสงคราม CPU ทางฝั่งแพลตฟอร์มที่เป็น ARM Cortex อยู่บนเครื่อง PC อย่าง Windows นะฮะเครื่องแล็ปท็อปอย่าง Windows นะงานนี้มาแน่นอน เพราะเขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยจะถือเป็นการเปิดตลาดให้กับผู้ให้บริการซิลิคอนรายอื่นๆ อย่างเช่น MediaTek รวมไปถึง NVIDIA ด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ NVIDIA เตรียมทำระบบชิปที่เป็น System on Chip นะฮะ เป็นการจับคู่บนแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Cortex X5 ของ ARM นะครับ เอามารวมกันกับ GPU ตามสถาปัตยกรรม Blackwell ที่เพิ่งเปิดของตัวเอง โดยก่อนงาน Computex NVIDIA บอกเราไม่มีอะไรจะประกาศ แต่หลังจากนั้นก็ออกมาพูดเรื่องนี้นะครับ แสดงว่าพอเลยจากจุดนี้ไปแล้วเนี่ย เลยปีหน้าไปแล้วเนี่ย NVIDIA ลงเล่นแน่นอนกับชิป CPU บน Windows PC ที่เป็นฝั่ง ARM เท่ากับ ARM จะมี 3 ผู้เล่นเลย มี Qualcomm มี NVIDIA แล้วก็มี MediaTek 3 เจ้านี้นะครับ จะมาทำให้วงการ PC เนี่ยตื่นเต้นขึ้นดุเดือดขึ้น เพราะว่าแล็ปท็อปทุกเครื่องจะเสียบซิมได้ เป็น AI PC Support Copilot Plus ใช่ไหมครับ ทุกชิปจะมี Neural Engine อยู่ในตัวในระดับ 40 TOPS ขึ้นไปนะครับ ก็เลยน่าสนใจว่า งานนี้นะฮะ ถ้า NVIDIA ลงมาเล่นด้วยเนี่ย ตลาดคึกคักแน่นอน สนุกแน่นอนนะครับ ก็น่าสนใจว่าชิป CPU ที่ NVIDIA ทำออกมาเนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนนะฮะ แน่นอนเขาต้องผูกกับพวก GPU RTX ของเขาด้วยอยู่แล้วนะครับ คือดึงเอาความสามารถของการ์ดจอ RTX มาช่วยประมวลผลทำให้ค่า TOPS เนี่ยมันสูงขึ้นไปอีกนะฮะ แล้วตอนนี้มีในเนื้อข่าวยังบอกอีกว่า NVIDIA เนี่ยมองข้ามไปที่ LPDDR6 เลยนะครับ ก็คือปีหน้าเนี่ยแรมมันจะกลายเป็น DDR6 แน่นอนนะครับ ก็รอดูเลยครับ โอ้โห 2025 เราน่าจะมีศึกสงคราม CPU ทางฝั่ง ARM แต่อยู่บน PC ที่เป็นแล็ปท็อป เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกปีนี้นะครับ AIS ชวนคุณค้นหา e-waste e ภัยร้ายใกล้ตัว แล้วนำมาฝากทิ้งในกล่องแบบนี้นะครับ ที่ AIS Shop ทุกสาขา หรือจุดรับทิ้งกับ partner ที่ร่วมรายการกว่า 2,500 จุดทั่วประเทศ หรือจะฝากทิ้งกับพี่ไปรษณีย์ไทยนะครับ ใส่กล่องแล้วฝากทิ้งแบบนี้ได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย พิเศษยิ่งกว่าครับ ถ้าหากคุณนำเอาขยะ e-waste นะครับมาทิ้งที่ AIS Shop ในสาขาที่ร่วมรายการผ่านทางแอปพลิเคชัน e-waste Plus นะครับ คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษ Lazada มูลค่า 40 บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 นี้ รายละเอียดดูเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใน description ด้านล่างคลิปนี้ครับ
ล้ำหน้าโชว์